ให้ดูสดใสและน่าติดตามมากที่สุด แน่นอนค่ะหลายคนเวลาอัดคลิปนะคะ หรือดูคลิปของคนอื่นเนี่ยรู้สึกอึดอัด รู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกเอ๊ะเขามองฉันหรือเปล่า หรือเขาคุยกับฉันหรือเปล่า เทคนิคการอัดคลิปให้ดูสดใสและดูมีปฏิสัมพันธ์ ดูน่าติดตามมากที่สุดนะคะ นอกจากเสื้อผ้าหน้าผมที่จะเป๊ะแล้วเนี่ยนะคะ สิ่งสำคัญค่ะ เวลาคุณพูด เวลาคุณกำลังอธิบายหรือเวลาคุณกำลังสื่อสารเนี่ยค่ะ ให้รู้ว่าเรากำลังสนใจเขาด้วยการสบตาเขาค่ะ มองไปที่รูกล้องของโทรศัพท์ของคุณนะคะ แล้วถ้าคุณมองตรงไปที่รูกล้องทุกครั้งหรือตลอดเวลาเนี่ย มันจะเป็นการสบตาเขาโดยอัตโนมัติค่ะ และที่สำคัญนะคะ ขณะกำลังพูดขณะกำลังเล่าเรื่อง ยิ้มนิดยิ้มหน่อยก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะ มือไม้ค่ะ ไม่ต้องนั่งแข็งทื่อนะคะ แสดงท่าทางหรือ body language ออกมาเลยค่ะว่าคุณพร้อมจะสื่อสารกับเขาเสมือนหนึ่งว่าเขานั่งอยู่หน้าคุณค่ะ จ้องตาพูดคุย และก็โบกไม้โบกมือได้ตามจังหวะที่คุณต้องการค่ะ ถ้าคุณทำคลิปแบบนี้ได้ การสื่อสารแบบนี้จะทำให้เป็นที่น่าสนใจและคนจะติดตามคลิปของคุณมากขึ้น พร้อมใจที่จะชอบคุณมากขึ้น กดติดตามคุณมากขึ้น และคุณสามารถสร้างรายได้ด้วยการทำคลิปแบบนี้ได้ง่ายขึ้นค่ะ